ดีจ้ะตัวเอง <laughs> วันนี้เรามาเจอกันอีกทีนะ วันนี้อานัสจะมาสอนเพื่อนๆอะไรหรอ วันนี้อานัสจะมายกตัวอย่างคือ คำพูดว่าคิดถึงภาษาอาหรับเขาพูดกันยังไง ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าภาษาอาหรับนี่นะ การคำคิดถึงเนี่ยเยอะมากแล้วก็หวาน วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆเรียนรู้นะครับ สองตัวอย่าง หนึ่ง วะฮัชตีนี วะฮัชตีนีมาฟังกันอีกทีนะวะฮัชตีนี ที่สองอัชตัตตัลลัก อัชตัตตัลลักฟังกันดีๆนะ อัชตัตตัลลักเห็นไหมเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ สุดยอดมากเลยถ้าใครดียินนะ สุดชื่นเลยนะ <laughs> โอเคคลิปวันนี้จบแค่นี้นะครับเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับ บ๊ายบาย